พี่เหอฮัว ทำไมมานี่ได้ล่ะไม่ต้องรับใช้เจ้าแม่เหรอคะ
เจ้าแม่หวังหมู่อารมณ์ไม่ดีเลยบอกให้เราออกมาเนี่ย
ทำไมเหรอ
มีมนุษย์คนหนึ่งด่าว่าสวรรค์ด่าว่าเจ้าแม่เป็นเออเป็น
เป็นอะไรเหรอ
เป็นเจ้าแม่สารเลวนะสิ
ฮะงั้นเจ้าแม่คงลงโทษเขาสิ
ไม่เลยนะ
ทำไมล่ะ
เห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับโคมเป่าเหลียนน่ะ
โคมเป่าเหรียญเหรอ
ครั้งนั้นเทพธิดาสามขโมยโคมลงจากสวรรค์คนผู้นี้เป็นคนที่ถูกทำร้ายมากที่สุด
อ๋อ
เขาก็เลยเจ็บแค้นเจ้าแม่หวังหมู่ว่าพรากรักของเขาไป
เอ้ยพี่เหอฮัวตกลงเรื่องโคมเป่าเหรียญมันยังไงกันแน่คะ
ข้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เอ๊ะถ้าเจ้าสนใจอยากรู้ลองไปถามท่านเทพสุยเยี่ยดูสิ
อ๋อ ท่านเทพสุยเยี่ย
อืมเดี๋ยวข้าจะให้ดูคันช่องทิพย์เจ้าก็จะรู้เองแหละ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเฮิบเชิบ อืมชัดไหม
เอ๊ะ
อืม
ท่านเทพทำไมภาพมันหายไปล่ะคะ
อ่า เอ่อเรื่องนี้ต้องถามท่านเทพเอ้อหลางอะนะเพราะว่าเรื่องนี้เขาเป็นคนจัดการทั้งหมดเห็นบอกว่าเทพธิดาสามอิทธิฤทธิ์สูงส่งขนาดเทพเอ้อหลางก็ยังเกือบเสียทีนาง จนสุดท้ายนั่นแหละกว่าจะจับนางไปขังไว้ใต้เขาหัวซานเมื่อยี่สิบปีก่อนนั่นนะนะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
อ๋อยี่สิบปียี่สิบปีแล้วยังไม่ปล่อยอีกเหรอ
อืม ก็นางไม่ยอมรับผิดนะ ขอเพียงนางยอมรับผิดเจ้าแม่หวังมู่ต้องปล่อยนางแน่เลย แต่ว่าเนี่ยนางยอมถูกทับอยู่ใต้เขาหัวซานก็ไม่ยอมรับว่าทำผิดเออเป็นคนอย่างนั้น
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวข้าจะพูดกับนางเอง